นิทาน แมวเหมียวผู้ชอบสะสมแสงดาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเหมียวขาว มันไม่เหมือนแมวตัวอื่นๆเลย เพราะทุกคืนมันชอบออกไปนอนมองฟ้า แทนที่จะวิ่งไล่จับหนู เหมียวขาวมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง มันสามารถเก็บแสงดาวได้ เวลามันยื่นอุ้งเท้าไปที่ท้องฟ้า แสงดาวดวงเล็กๆ จะตกลงมาเก็บไว้ในกระเป๋าผ้าที่มันพกไว้ตลอดเวลา คืนแล้วคืนเล่า เหมียวขาวก็สะสมแสงดาวจนเต็มถุน วันหนึ่ง ในหมู่บ้านเกิดไฟดับขึ้น ผู้คนต่างหวาดกลัวเพราะความมืดปกคลุมไปทั่ว ไม่มีแม้แต่แสงตะเกียง เหมียวขาวจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังคา แล้วค่อยๆ โปรยแสงดาวที่มันเก็บไว้ลงมา แสงเล็กๆ ส่องประกายระยิบระยับ เหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวในหมู่บ้าน ทุกคนยิ้มด้วยความสุข ความกลัวก็หายไป ตั้งแต่นั้นมา คนในหมู่บ้านต่างรักและดูแลเหมียวขาวเป็นอย่างดี และในทุกคืน แมวตัวนั้นก็ยังคงออกไปนอนมองฟ้า เฝ้าสะสมแสงดาว เพื่อมอบความอบอุ่นแก่ผู้คนเสมอ